ทุกคนทุกคน everyone อย่างนี้นะทุกคน อย่างที่ทุกเราเข้าใจกันว่าอีกสักครู่สองคนนี้จะต้องไปทำภารกิจอันใหญ่หลวงจริงๆซึ่งสำคัญทั้งสองคนเนาะ
ค่ะ
ทางเราได้ปรึกษากันว่า เดี๋ยวเราจะทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดให้อีกหนึ่งครั้งแบบ Exclusive เลยสำหรับกี่ท่านนะ ทั้งหมดเลยนะครับในเดือนสิงหาคมอะไรนะครับ ใช่ครับใช่ครับในเดือนสิงหาคม ในเดือนสิงหาคมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเช็ควันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ top 1 ถึง 10เนี่ยได้มีโอกาสได้นั่นก่อนเนาะเพราะไม่งั้นอ๋อจะมีชาวต่างชาติด้วยเราก็เลยกังวลนะฮะ
อ๋อเออว่ะคนที่บินมา
คนที่ไม่สะดวกมาในเดือนสิงหาคมใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราต้องประชุมอีกรอบนึงเนาะไหมเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวอธิบายสถานการณ์นิดนึงเนาะพอดีว่าศิลปินของเราต้องไปงานอื่นต่อนะครับ ตอนนี้ผมพยายามแก้ปัญหาว่าเอ้ยไม่อยากให้น้องอ่ะพลาดงานเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือวันนี้ 240 คนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี Exclusive งานให้อีกรอบหนึ่งสำหรับทุกคนที่อยู่ในนี้ 240 ท่านนะครับแต่วันนี้จะมี
ครับ
Top Spender เนาะที่เราจะให้โอกาสสำหรับการขึ้นมาเจอศิลปินอย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วเดี๋ยวสิงหาคมเราจะมีอีกแมตช์หนึ่งที่เชิญทุกคนกลับมารวมถึง 10 ท่านวันนี้ด้วยที่เป็นสาย
啊，所以呢，现在我再跟你说一遍了，因为等一会呢，就是他们两个人要去走红毯，还有呢，他们两个人要在台上表演，对他们来说是非常重要的。所以为了不显紧，时间真的特别特别的紧的话呢，就是我们现在要即将在200多个人哦，在8月份再举办一场。可是前面呢，1到10，1到10，等一下我会让你们来到舞台上享受先1ถึง10เราจะให้ขึ้นมาทำ benefit ก่อนนะฮะ คนที่ 40 คนที่เป็นสายทั้งหมด 200 กว่าคนเลยเนาะ คนที่ได้ทรายจะมี top 10 คนและมีที่ส่งอีก 43 ใช่ไหมฮะไอ้53 53ผมเกรงว่าน้องต้อง จริงๆแล้วน้องต้องขึ้นบนเวทีด้วยใช่ไหมพี่เลี้ยง อันนี้คือกลัวจะมีเอฟเฟกต์กับ คือจริงถ้าเราทำวันนี้เลยอ่ะจะมีเอฟเฟกต์กับน้องขึ้นเวทีอันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าขึ้นเวทีทำอะไรใช่ไหมเรารู้กันแค่นี้ใช่ไหม แต่มันใหญ่มากจริงๆยิ่งใหญ่ เนาะ ทุกคน